เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพะเยา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมพญางำเมือง มหาวิทยาลัยพะเยา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวน สาม คน อาจารย์ดีเด่นด้านการสอนเข้ารับโล่รางวัลจำนวน สอง คน และนักวิจัยดีเด่นเข้ารับโล่รางวัลจำนวน สิบเอ็ด คนรวมทั้งผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก โทและตรี เข้ารับปริญญาบัตรจำนวน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คน มหาวิทยาลัยพะเยาได้รับอนุมัติให้เป็นมหาวิทยาลัยในกลุ่มพัฒนาชุมชนท้องถิ่นหรือชุมชนอื่น และได้รับการจัดอันดับจากสถาบันจัดอันดับมหาวิทยาลัยระดับโลกในระดับที่สูงขึ้น เช่น The Impact Rankings นอกจากนี้ยังมีอัตราการชำระหนี้โครงการกยศเป็นลำดับที่หนึ่งของสถาบันการศึกษาทั่วประเทศ และได้รับใบประกาศเกียรติคุณ เป็นสถาบันการศึกษาดีเด่นด้านส่งเสริมธรรมาภิบาล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่า การเป็นบัณฑิตแท้จะต้องเพียบพร้อมด้วยภูมิรู้และภูมิธรรม ที่เรียกว่าภูมินั้นหมายความว่ามีสิ่งนั้นๆเป็นพื้นฐาน กล่าวคือภูมิรู้หมายถึงมีพื้นฐานความรู้ที่หนักแน่นกว้างขวาง ลึกซึ้งในสาขาวิชาที่ได้ศึกษามา ส่วนภูมิธรรมหมายถึงมีพื้นฐานจิตใจที่หนักแน่นในคุณธรรมความสุจริต ซึ่งขอให้บัณฑิตทุกคนได้พิจารณาสำรวจตนเอง ว่าเป็นผู้มีภูมิรู้และภูมิธรรม สมกับความเป็นบัณฑิตแท้หรือไม่ หากยังบกพร่องในด้านใดอยู่ จะได้เร่งสร้างเสริมให้เพิ่มพูนขึ้น แล้วนำไปใช้เป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิต และประกอบกิจการงาน เพื่อสร้างสรรค์ความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเอง และชาติบ้านเมืองสืบไป